สวัสดีค่ะ ชื่อละบุญอะริยะอายุหกสิบเอ็ดค่ะ เกิดที่บ้านผาบองอ่ะจ้ะ จะ ย้ายมาอยู่ปางหมู ก็มาสืบทอดจากสารเนี่ยแหละ คุณแม่ชื่อบัวเงินบัวลอยอ่ะ ก็เมื่อก่อนแม่ก็จากสารนะเนาะเลย ทำต่อจากแม่ดูแม่ทำแล้วก็ทำ ตั้งแต่นั้นมาเลย ทำมาตลอดเลย ก็จะมีกระบอกไม้ข้าวหลามนะแล้วก็มีมีดมีมีดเหลา แล้วก็มีกรรไกรด้วย มีด้ายมีอะไรเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็เย็บ ส่วนมากจะทำสามประมาณสามสี่ลายเนี่ยมันจะมีลายธรรมดาลายสองลายสามแล้วก็ลายดอกนี่เป็นกลุ่มลาย ลายดอกรวมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นลายสามค่ะ ลูกวันนั้นมั้ง อันนี้เป็นลายดอก ยาวลงมาค่ะ ที่เล็กทำไว้ก็มีแค่สามลาย เอาแม่ข้าวหลามมาแล้วก็มา
เดี๋ยวไม้ข้าวหลาม
เอามาตากแดดให้แห้งก่อนนะคะตากแดดให้แห้งแล้วก็จักจะเป็นเส้น เป็นเส้นแล้วมันเหลาจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องนี่ก็ทำ
อันนี้เป็นลูกสาว
ลูกสะใภ้อะ
อ๋อเป็นลูกสะใภ้ก็ทำ
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่งมาอยู่กับป้าก็ทำเป็นแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วช่วยช่วยก็มีลูกสะใภ้ช่วยทำใช่ไหม
ช่วยกับกับลุง
อ๋อ
ลุงก็ช่วยเหลาตอกเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุทุมพรศักดิ์คีรีงานนะคะ ก็มา มาอยู่นี่น่าจะปีห้าหกแล้วก็มาช่วยคุณแม่เป็นทำนะคะ ก็ หลายปีแล้วเนาะ น้องๆก็ ทำมันก็ทำได้อย่างไรดอกพวกเนี้ยโอ้จะจะทำไม่เป็นแต่ว่าถ้าลายธรรมดานี่ทำได้ทุกลายค่ะเสร็จแล้วก็จะมาวาดดอกวาดดอกนี่ก็จะเป็นแบบตรงนี้ยังไม่มีให้โชว์มันเป็นลายดอกแล้วแต่ว่าคนจะสานนะเป็นลายบัวตองลายดอกเครือลายดอกกล้วยไม้อะค่ะขั้นตอนการทำนะคะตั้งแต่เอา ตกเอา ไม้ไผ่มาแล้วก็เอามาเหลาผิวออกก่อนค่ะแล้วก็มาผ่าเป็นซีกไม่ต้องมีซีกค่ะเอาเรา เอามา เนี่ยค่ะขุด ขุดผิวออกให้หมด แล้วก็จะมา ทำเป็นซี่เล็กๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มาตากให้แห้ง พอมันแห้งแล้วเราก็มาตาก ให้มันจัดมาสานแล้วมันจะเป็นตอกแบบนี้ค่ะ ถ้าอันนี้อันนี้ก็คือเนี่ยจาก สานไม่ได้เพราะว่ามันแข็งแล้วก็มันจะไม่เรียบค่ะเราก็ต้องมาเหลาก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเหลา นี่นี่ค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อะค่ะ ต้องเหลาให้มัน เรียบๆค่ะ เนี่ย เนี่ยเราจับดูค่ะเพราะว่าอันนี้อันนี้คือเหลาแล้วอันนี้ที่ยังไม่เหลาอะค่ะ เนี่ยค่ะผิวมันจะมา ตัดกัน เนี่ย แล้วเวลาเหลาเนี่ยน้ำหนักมือมันต้องสม่ำเสมอค่ะถ้ามันแบบ หนักไปหรือว่าเบาไปเส้นมันจะไม่เท่ากันแล้วมันจะไม่สวยอะค่ะ เนี่ยมันจะขาดถ้าเราถ้าสมมติว่าเราแรงไปมันก็จะขาดอย่างเงี้ยค่ะ พอพอเราเหลาอย่างนี้เสร็จเราก็ค่อย มาสานนะคะ อย่างอันนี้เมื่อกี้นี่แม่สาธิตแล้วเนาะว่าสานยังไง มันมันมีหลายขั้นตอนเนาะพอเราสานอย่างนี้เสร็จเราก็จะมาดึงดึงให้เป็นจิบแบบนี้ค่ะ เป็นตั้งๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาอันนี้ต่อเสร็จเราก็มาตาก เย็บตรงนี้ค่ะ เย็บตรงนี้เสร็จ เสร็จแล้ว มันต้องเย็บแค่อันอันเดียวก่อนตรงนี้แล้วมาเย็บข้างในตรงนี้ เสร็จแล้วมาเย็บค่อยมาเย็บตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บข้างในอีกรอบนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาทาสีอะค่ะ ลงสีลงสีก็เป็น เรียบร้อย
เริ่มต้นจากร้อยหนึ่งขึ้นไปอะค่ะร้อยหนึ่งจะเป็นใบเล็กอะเมื่อก่อนแพงที่สุดก็เคยทำประมาณสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยค่ะถ้าสี่ร้อยต้องละเอียดอะค่ะ วันหนึ่งถ้ามันละเอียดก็ใบหนึ่งก็ไม่เสร็จนะ ถ้าแบบนี้ก็ได้วันละวันละใบอยู่
อันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วงเทศกาลนะคะช่วงปลาสลองนี่ก็ขายได้เยอะอยู่ถ้าไม่มีโรคโควิดเข้ามานะคะอย่างสมมุติว่ามันมีหลายเจ้าอย่างเจ้าโน้นเจ้านี้เจ้านี้ยี่สิบใบเจ้านี้ยี่สิบใบห้าเจ้าก็ร้อยใบแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้เข้ามานี่คือแบบหายไปเลย โควิดเขาเรียกว่าโรคโควิดยังไม่เข้ามาเนาะตอนนั้นนี่ <coughs> แม่แกก็จะขายดีแต่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย มันไม่ค่อยได้ขายจากแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ มันจะเป็นช่วงอะไรนะสารเลาะอันเนี้ยค่ะมันจะเขาเขาสั่งมาเป็นร้อยใบพี่แล้วทีนี้ถูกยกเลิกหมดเลยเพราะว่าตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยค่ะเขาก็ถูกยกเลิกน้องก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเพื่อขายให้แบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อันนี้คือ อันนี้ที่ทำไว้เนี่ยก็คือเขาสั่งไว้ต้องส่งไปที่ศรีสะเกษ
ก็อยากให้ลูกหลานสนใจอะเนาะสนใจทำ สืบทอดไปมันก็ดี เนี่ยค่ะส่วนมากเด็กตอนนี้เขาจะไม่ค่อยจะสนใจนะ จะมีเป็นบางคน ก็มาถามมา อยากทำอยาก เป็นงี้อยู่ ถ้าเขามาถามป้าก็สอนก็ทำให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ